กัสจังตอบชัดถึงสาเหตุหลังเลิกแฟนหนุ่มได้เกือบ สอง เดือน ทั้งที่เพิ่งคบ ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดตัวรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่มนอกวงการไป หลังจากครองสถานะโสดมาปีกว่า แต่ก็ต้องเป็นอันยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวกัสจังจิรันธนิน โดยล่าสุดทางด้านสาวกัสจังได้มีการโพสต์คลิปผ่าน ไอ จี ระบุข้อความว่าเลิกกันมาเกือบ สอง เดือน วันนี้ทานข้าวกันในฐานะเพื่อน เลยบอกมีเพลงจะให้ ขอบคุณที่พามาทานอาหารอร่อยๆนะ พร้อมกับแคปชั่น ขอบคุณที่พามากินข้าวกับ แฮชแท็ก thxforthefriendship ทั้งนี้สาวกัสจังนั้นได้มีการตอบคำถามหลังจากที่ถูกถามว่า สงสัยทำไมพี่คบกับใครก็เลิกตลอด ทั้งๆที่พี่ก็น่ารัก นิสัยพี่ friendly ด้วยว่า ก็เป็นคำถามที่ตอบค่อนข้างยาก แต่จะพยายามตอบ ถ้านับจากความสัมพันธ์ครั้งล่าสุด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา คือมีแฟนมาสองคนที่เลิกเร็วมาก ก็คือเพราะลักษณะนิสัยที่ตนเป็นคนทำงานเยอะ และมี passion ในการทำงานมาก ฉะนั้นเลยเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ดูแลครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเคสล่าสุดที่เลิก เขาก็ไม่ได้มีการกล่าวขอโทษใคร โดยลักษณะนิสัยของทั้งสองครอบครัวที่โตมาแบบมีเหมือนกันก็คือ มีแม่บ้าน มีพี่เลี้ยง พอความต้องการของเขามีแฟน จะต้องมีเวลาให้ และดูแลเหมือนที่มีพี่เลี้ยงคนหนึ่ง ก็ปรับเยอะแล้ว แต่ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยที่จะอยู่ด้วยกัน เลยทำให้อึดอัดทั้งคู่ เกิดการเบื่อ แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน พอคุยกันแล้ว ถ้าคบกันเบื่อแล้ว คงจะไม่ work มองว่าการเปลี่ยนสถานะจากแฟน เป็นเพื่อนก็ยังรัก เป็นห่วงคิดถึงกันได้ดีกว่าที่จะฝืน
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ